ค่ะ สวัสดีค่ะ อัปเดตหน้าร้านนะคะ เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ จะสิ้นเดือนอีกแล้วนะคะ แล้วก็จะหมดปีกันแล้วเนาะสำหรับปี หกแปด ของเรา ว.เจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะคะ จำหน่ายรถไถมือสอง และอุปกรณ์ต่อพ่วง รถไถค่ะ ของจังหวัดอุดรธานีเนาะ รถ อ่า รถไถของเราจะเป็นขายสดนะคะ แล้วก็ รับลูกค้าที่ทำเรื่องยื่นกู้ผ่านธกสใกล้บ้านมาค่ะ แล้วก็ส่วนของอุปกรณ์ อ่า ก็จะมีผ่อนกับบริษัทศักดิ์สยามนะคะ วงเงินกู้สูงสุดถึง แปดหมื่น บาทค่ะ เงื่อนไขง่ายนะคะ เช็คเครดิตง่ายค่ะ รู้ภายในไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ท่านไหนสนใจผ่อนอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในหมวดของบริษัทตาเพชรค่ะ หรือว่าอุปกรณ์มือสองอื่นๆ หรือของใหม่อื่นๆ ของยี่ห้ออื่นก็สามารถผ่อนได้นะคะ รถไถที่พร้อมจำหน่ายค่ะ วันนี้ก็ พาราเริ่มต้นอยู่ที่ อ่า สิบแปดเก้าค่ะ แล้วก็ขยับไป สองแสน กว่า จนไปจนถึง อ่า ห้าแสน กว่าเลยนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี ค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้เอามาเปลี่ยน อ่า แบตเตอรี่เฉยๆนะคะ อ่า ก็เลย อ่า ถอยออกมาจากหน้าร้านเนาะ มาเข้าตอกตรงนี้ค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้จดปี ห้าเจ็ด ค่ะ จดปี ห้าเจ็ด ได้ตัวรถ ได้ผ่านเนินดิน แล้วก็มี ผานพวนค่ะ ผานพวน ห้าใบนะคะ คันนี้ ยางหน้าหลังให้ตามเดิมที่มากับรถนะคะ พาราอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พวกนี้ อ่า ตัวเครื่องเครื่องเดิมนะคะ ตัวนี้ พวก พวกเครื่องเครื่องเดิมค่ะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามนะคะ ตัวนี้ ถัดมาค่ะ เป็นกลุ่มเข้าร่องอ้อยนะคะ เป็น บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส คันนี้จดปี หกสี่ ตัวรถโครงกันอ้อย แล้วก็มีโรตารี่ค่ะ เป็นเดิมโรงงานนะคะ คันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันกลาง บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ ตัวนี้ก็ปี หกหก ตัวรถโครงกันอ้อย แล้วก็มีโรตารี่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้เป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ เอส ค่ะ ปี หกสี่ อ่า ปี หกห้า รุ่น สี่สิบห้า ปีคูโบต้าด้วยนะคะ ตัวรถโครงกันอ้อย แล้วก็มีผันพวน หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พวกโรตารี่ก็จะมีของใหม่เป็นของบริษัทโชคชัย ซี เอ เอ็ม นะคะ หนึ่งเมตร หกสิบห้า ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน หนึ่งเมตรแปดสิบห้า ราคาอยู่ที่ อ่า ห้าหมื่นห้าพัน ส่วนตัวตัดหญ้าตาเพชรด้านหลังค่ะ หนึ่งเมตรยี่สิบเซน อ่า จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย เมตรสี่สิบเซน จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แล้วก็จะมีเมตรสี่สิบเซนแบบเปิดท้ายได้ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แมคโคร ยู สามห้า นะคะ แมคโคร ยู สามห้า ปี หกสาม สองพัน ชั่วโมงค่ะ รถบ้านสวยๆเดิมๆนะคะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โรตารี่ มือสองก็พอมีอยู่นะคะ ตัวนี้เน้นขายหน้าร้านนะคะ เน้นจบหน้าร้านให้มาเลือกดูหน้าร้านนะคะ เพราะว่าตัวโรตารี่มือสองนี่คือขายตามสภาพนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าร้านกลุ่มรถ สี่สิบ แรงค่ะ คัดเกรด เอ มาให้ลูกค้าเลยนะคะ ค่ะ คันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สวยเดิมโรงงานทุกจุดค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมง ปี หกห้า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆแจ่มๆเลยนะคะ มีทั้งหมด เจ็ดคัน แปด คันเลยสำหรับ สี่สิบ เอส พี ค่ะ ตัวนี้คือแพงสุดในร้านแล้วนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาน่าจะวางขายได้แค่ สี่ห้า วันนะคะสำหรับ สี่สิบ เอส พี คันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชั่วโมงค่ะ สี่ห้าเก้า รองลงมาค่ะจะเป็น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี หกหก ห้าร้อย ชั่วโมง ได้หน้าหลังเหมือนกันนะคะ อ่า รองลงมาค่ะก็จะเป็น สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดร้อย ชั่วโมง หน้าหลังเหมือนกัน ลงมาอีกก็จะเป็น ปี หกเจ็ด สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มัน เก้าร้อย ชั่วโมง ฝุ่นนะคะ ช่วงนี้ฝุ่น คันนี้ สามเก้าเก้า ค่ะ สามเก้าเก้า ค่ะ อ่า คันนี้ หนึ่งพัน ชั่วโมง ปี หกห้า ค่ะ คันนี้ ปี หกสาม อยู่ที่ สามหกเก้า นะคะ สามหกเก้า ค่ะ คันนี้ตัว ดี ที ค่ะ อยู่ที่ สามสี่เก้า สวยๆเลยตัว ดี ที สามสี่เก้า ปี หกสาม สวยๆค่ะ สี่สิบ รถตักตัวนี้เป็นปี หกหก สองร้อยเก้าสิบ ชั่วโมง สี่สิบ เอส พี สี่ห้าเก้า ค่ะ สี่ห้าเก้า ตักอีกคันหนึ่ง หนึ่งพัน ชั่วโมง สามเก้าเก้า สามเก้าเก้า ค่ะ ปี หกหก ไปต่อกันที่ห้าสิบแรง สอง สี่ ห้าคันเป็น เอส พี ทั้งหมดเลย คันนี้แน่นๆ เครื่องแน่นๆเลย ปีหกหก อยู่ที่สี่เก้าเก้าค่ะ หน้าหลัง สี่เก้าเก้า หน้าหลังเป็นสีเดิม คันนี้ห้าสามเก้าค่ะ ปีหกหก ห้าสามเก้า หน้าหลังเดิมโรงงานทั้งหมดเลย ห้าสิบ เอส พี คันนี้ปีหกสี่ สี่เก้าเก้าค่ะ สี่เก้าเก้า เดิมโรงงานค่ะ คันนี้ปี หกสี่ค่ะ คันนี้ปีหกสี่ สี่ห้าเก้าค่ะ สี่ห้าเก้า คันนี้ที่มีป้ายติดด้านข้าง สี่สี่เก้า ปีหกสี่ สี่สี่เก้า ปีหกสี่ค่ะ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองเก้าเก้า ค่ะ ปีห้าหนึ่ง เอ็ม ห้าพัน เอส ยู สองเก้าเก้า ปีห้าหนึ่งค่ะ ฟอร์ดเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ทราบราคานะคะ ฟอร์ดเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ทราบราคาค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวยกร่องค่ะของ ดี ซี เค ใช้ดีขายดีค่ะ โครงยาวหนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซน ใบผ่านยี่สิบสองนิ้ว หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทค่ะ เมื่อเช้าก็ ลูกค้าคำครึ่งกระนวลมาจองตัวริปเปอร์สองตัวนะคะ เดี๋ยวไปส่งให้พรุ่งนี้นะคะแล้วรอของเข้ามาใหม่ ริปเปอร์สี่ขาแม่ค้าโครงยาวสองเมตร ใส่รถไถรุ่น M รุ่น L ได้ค่ะ ได้สี่ขานะคะ อยู่ที่ สองหมื่น บาทค่ะ ขุดมันมือสองรุ่น L ค่ะ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาท ขุดมันมือสองรุ่น L ค่ะ ผันพวนใหม่ตราเพชรหักเป็นใบยี่สิบสองนิ้วห้าใบ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่นิ้วห้าใบ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ใบยี่สิบสี่นิ้วหกใบ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ขุดมันมีสองรุ่น เก้าพันเก้าร้อย กับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทของ ดี ซี เค ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ยาวประมาณแปดนาทีกว่าๆค่ะ เปิด เปิด แปดโมงเช้าไปจนถึง สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น.ไม่มีวันหยุดนะคะ อ่า โปรทิ้งท้ายหน่อยนะคะ โปรทิ้งท้ายหน่อย ยี่สิบเก้า วันนี้ ยี่สิบเก้า เนาะ พรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ค้าวันที่ สามสิบ วันนี้พรุ่งนี้แม่ค้ามีโปรส่วนลดให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถทุกคันแม่ค้าขายถูกแล้ว แม่ค้าขายเองเป็นเจ้าของร้านเองนะคะ รีวิวรถไถเองค่ะ มีช่อง YouTube แล้วก็ผ่านทางช่อง TikTok แล้วค่ะ ขายผ่านทาง อ่า Facebook นะคะ search อ่า ตัว TikTok ก็ได้ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์นะคะ ก็จะขึ้น ก็จะขึ้นให้เลย ก็จะมีอัปเดตสินค้าอัปเดตผลงานให้อ่าทุกวันเลยนะคะ วันละ สองสาม คลิป ส่วน YouTube ส่วนมากก็จะเป็นอ่าแบบ รวบหน้าร้านให้ค่ะ ตัวนี้ยังไงก็ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะ หากเงินยังไม่พร้อม สามารถโอนจองมัดจำได้ยี่สิบเก้า สามสิบนี้ไปส่งเดือนธันวาก็ได้นะคะ ส่งเดือนหน้าก็ได้นะคะ จองเอาโปรเฉยๆนะคะ ลดให้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยนะคะ แล้วก็เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ฟรีทุกคัน มีจัดส่งให้ฟรี อีกในระยะ สามร้อย กม แล้วก็รถทุกคันไหมคะ แถมฟรีท่อไอเสีย แล้วก็มีชุดเครื่องดื่มให้อีกด้วยนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ กับสวัสดีทุกๆท่านนะคะ